เจอกันปีละหนล้างรถเนี่ย ไม่ใช่ขี้เกียจไม่ใช่อะไรนะ แต่เป็นคนแพ้ง่ายไง แพ้น้ำยาล้างรถเนี่ย คือโชคดีมากเลยไปเจอพี่ไก่เนี่ย ไปเห็นเขารีวิวล้างรถมาไง โอ้โห นี่เลย the best เลย ฉันใช้อยู่พอดี ฉันเลยเอามาล้างรถ โอ้ ช่วงนี้ขยันล้าง ไม่ใช่อะไรสิ ก็มันไม่กัดมือแล้วน่ะ ตุ่มเติ่มก็ไม่มีแล้วที่หลังมือน่ะ มันก็ดีไง พอโดนน้ำกัดนี่บอกเลยชีวิตย่ำแย่มากค่ะ เจ็บซอกนงซอกนิ้ว เป็นแผลที่มือ แค่แพ้น้ำยาซักผ้าก็พอใจแล้วค่ะ นี่เราจะไม่แพ้น้ำยาล้างรถนะคะ รถเราจะสะอาดวิ้ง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 อ่ะ นี่แหละ ข้อดีของน้ำยาพี่ไก่คือมันไม่กัดมือนี่แหละ แล้วถือแบบรถก็ล้างง่ายด้วยแหละ ดับกงดับกลิ่นอะไรได้ ขี้นงขี้นกหน้าบ้านด้วยนะ เป็นผลพลอยได้ที่ล้างฉีดไปเนี่ย ไม่ได้อะไรนะ คือขี้นกหน้าบ้านไง มันมีกลิ่น นกชอบขี้บนหลังคา พอเราล้างปุ๊บนะ เออ ดับกลิ่นไปด้วย ดี ประโยชน์คุ้มค่า นี่ ล้างพี่ไก่แป๊บเดียวได้หมดค่ะ ได้หมดค่ะ ได้ทุกอย่างค่ะ ต้องจัดพี่ไก่นะคะทุกคน ปีละครั้ง รถนานๆ ได้เจอน้ำที รถคงตกใจน่าดูเลยค่ะ